วันนี้ก็ส่งรถสวยๆนะครับแพ็คคู่นะครับเป็น FC ทางขอนแก่นนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ เป็นขอนแก่นทางบ้านแฮดแล้วก็ทาง <laughs> อะไรเนาะครับผมเป็น FC ทางขอนแก่นทั้งคู่นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางขอนแก่นนะครับรถสวยๆจัดส่งแล้วนะครับ สำหรับ FC สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่ได้รถสวยไปใช้งานนะครับ ก็ยังมีรถสวยๆให้เลือกอีกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น L5018 นะครับ ก็มีเกรด A นะครับสวยๆนะครับให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น L4018 นะครับก็มีเกรด A ให้เลือกนะครับราคานะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เซเว่นปรับลดลงมาเยอะมากเลยนะครับคุณลูกค้าปรับลดลงมาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไล่ราคาให้ฟังนะครับ ลูกค้าที่อยากรู้ราคานะครับ ก็จะมีราคาที่ถูกมากๆนะครับ แล้วก็ราคาปานกลางนะครับ เริ่มต้นด้วยนะครับ MU49 นะครับ MU49 ก็มีทั้งหมดอยู่ 10 คันนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 530,000 บาทนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 530,000 บาทนะครับ แพงสุดก็อยู่ที่ประมาณ 560,000 570,000 590,000นะครับ สนใจคันไหนก็มาเลือกเอานะครับนี่ครับ MU49 นะครับ ก็มีชั่วโมงบวกลบไม่เยอะนะครับ ชั่วโมงไม่เยอะนะครับ มีชั่วโมง น้อยๆก็มีนะครับ ชั่วโมง 800-900 ก็มีชั่วโมงพันต้นๆก็มีนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 530,000 บาทนะครับ แพงสุดอยู่ที่ 590,000นะครับ สนใจก็มาเลือกเอานะครับ มีให้เลือกเยอะจริง ๆ นะครับต่อด้วย L5018 นะครับ L5018 ก็มีประมาณ 10 คันนะครับ มีประมาณ 10 คันนะครับ มีเกรดปานกลางเกรดสวยนะครับ เกรดปานกลางเกรดสวยนะครับ คนที่ชอบรถสวยๆก็เลือกตัวสวยไป คนที่บอกว่ารถปานกลางก็ได้ขอให้ราคาประหยัด ก็มีราคาประหยัดให้เลือกนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 460,000 บาทนะครับ 460,000 บาทนะครับ สภาพกลางๆก็ประมาณ 480,000 490,000นะครับ สภาพสวยๆก็ 550,000 570,000 590,000นะครับอย่างเช่นคันนี้ก็ 590,000ครับ รถปี 65 ชั่วโมงงานอยู่ที่ 700 นะครับ ก็จะสวยๆนะครับ คันนี้ก็ 575,000นะครับ อ่ะ ต่อด้วย MU57 นะครับ ต่อด้วย MU57 นะครับ ก็ มีสวยๆให้เลือกนะครับ สี่คันนะครับ คันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับ เป็น FC ทางเดี๋ยวนะครับ <laughs> FC ทางไหนเนาะเดี๋ยวดูกันนะชัยภูมินะครับ ก็เตรียมรถให้เรียบร้อยนะครับ ก็รอจัดส่งนะครับ ก็สำหรับรถที่มัดจำไว้ประมาณ 15-16 คันนะครับ ก็จะทยอยจัดส่งนะครับ ส่วน FC ท่านไหนที่ยังไม่ได้จองนะครับ รถไม่หมดสต็อกไม่เต็มนะครับ <laughs> สต็อกยังเต็มไม่ใช่สต็อกไม่เต็ม รถยังไงก็ไม่หมดนะครับ มาเลือกนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนได้ซื้อสดขอราคาพิเศษก็จะลดให้นะครับ MU 57 MU 55ก็มีให้เลือกเยอะนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ M6040 นะครับก็มี 1 คันนะครับ ราคา 650,000 ดาวที่ 100,000 ได้นะครับ แล้วก็มีรถจัดโปรฟรีดาวนะครับเป็นกลุ่มยันม่านะครับอยากดาวเท่าไหร่แจ้งเข้ามานะครับ ยันม่า51แรงครับตัวพระเอกตัวชูโรงเลยครับฟรีดาวนะครับ ฟรีดาวนะครับ อยากดาวเท่าไหร่แจ้งเข้ามานะครับ ยันม่า51แรงราคา 390,000 350,000 420,000นะครับราคาประมาณนี้นะครับมีให้เลือก15คันนะครับ สวยทุกคันรับประกันเครื่องเกียร์ให้ทุกคันนะครับ เช็คให้นะครับ 0872244023 นะครับดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะครับก็มีรถสวยๆให้เลือกเยอะนะครับฟรีดาวนะครับสำหรับยันม่าครับสนใจรุ่นไหนทักเข้ามานะครับมี72แรงด้วยนะครับมี51แรงด้วยนะครับจะดาวเท่าไหร่แจ้งเข้ามา ครับ51แรงก็ราคาตามแจ้งเลยนะครับ ส่วนกลุ่มจอห์นเดียร์นะครับก็ เป็นเงินสดราคาพิเศษนะครับ ก็มีให้เลือกเยอะอยู่นะครับสำหรับ FC สำหรับลูกค้าอยากได้ก็ ทักเข้ามานะครับ 087-2244023 081-3201227 นะครับมีให้เลือกเยอะอยู่นะครับ เป็น 5040 นะครับ 5040 5050 5045 นะครับมีให้เลือกอยู่6คันนะครับราคาเริ่มต้นที่ 350,000 บาทนะครับ สนใจก็เข้ามาเลือกกันนะครับ มีอะไรอีก <laughs> วันนี้ก็มารีวิวนะครับพอดีปลื้มอกปลื้มใจนะครับมีลูกค้าเข้ามาจองรถเยอะนะครับก็เตรียมจัดส่งนะครับคันไหนพร้อมจัดส่งคันไหนกำลังจะจัดส่งก็จะรีวิวขอบคุณลูกค้าไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นFC ที่มาจากอิสราเอลนะครับ อิสราเอลครับมามัดจำไว้เมื่อวานนี้ครับกลับมาหนีระเบิดมาจากอิสราเอลนะครับ <laughs> ก็บอกดูคลิปเสี่ยอ้วนประจำนะครับก็ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับเดี๋ยวจะทำการเก็บรายละเอียดให้นะครับตอนนี้ใส่ผานไถยกค้างไว้ทดสอบระบบให้แล้วนะครับปกติดีนะครับก็เดี๋ยว ขอเวลาให้ลูกน้องเก็บงานเก็บรายละเอียดให้สัก 2-3 วันนะครับพอวันไหนก็แจ้งเข้ามานะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางอิสราเอลครับ <laughs> กลับมาจากอิสราเอลก็มาอุดหนุนเลยนะครับก็ขอบคุณ FC อีกหลายท่านนะครับจอดเรียงรายอยู่ตรงนี้นะครับที่อุดหนุนเซลอ้วนนะครับรถสวยๆกำลังเตรียมงานเตรียมจัดส่งอยู่นะครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับขอบคุณครับ